คำที่ว่าศาสนานั่นเป็นกิริยาหรือเป็นอาการอันหนึ่งที่ออกมาจากธรรมแท้เมื่อแยกออกมาเป็นคําพูดเป็นอาการคือเป็นคําสอนไม่ว่าจะเป็นพระสูตรพระวิน,นัยหรือพระปรมัติเป็นอาการแห่งธรรมทั้งนั้น คำว่าศาสนาคือคำั่งสอนถ้ามีเพียงเท่านี้ก็ไม่ซึงแต่คำั่งสอนนี้ออกมาจากทำแท้ที่พระพุทธเจ้าทรงค้นพบสิ่งที่พระองค์ทรงครองอยู่ภายในพระไค้นั่นแหละคือทำแท้ดังที่เทศเมื่อคือนนี้แล้วลท่านนำอาการ คือท่านแยกเป็นอาการออกมาในทางเหตุคือวิธีการปฏิบัติต่อตนเองเพื่อความสุขหรือเพื่อความสงบสุขเป็นชั้นๆเข้าไปจนกระทั่งถึงทำแท้ถ้าไม่มีปฏิปทาคือเครื่องดำเนินก็ไม่สามารถที่จะ เข้าถึงความสงบสุขเป็นลำดับลดับจนกระทั่งถึงความสุขอันสุดยอดได้คำว่าผลก็เป็นอาการอันหนึ่งคือเป็นชื่อแห่งธรรมนั้นๆที่ปรากฏอยู่ในจิตใจตามขั้นตามภูมิของใจที่เรียกว่าธรรมแท้เป็นลำดับลดับขึ้นไปดังที่ท่านว่าโสดาปฏิผล สกิทาคาผลอนาคาผลอรหัตตผลนี่เป็นธรรมแท้คือแท้เข้าไปโดยเป็นตามขังง้นแห่งธรรมที่ผู้สาเร็จหรือผู้บรรลุได้เข้าถึงตามธรรมขั้นนั้นๆที่เรียกว่าธรรมแท้ส่วนคำชื่อว่าโสดาสกิทานาคาอารหัตอันนี้เป็นอาการอันหนึ่งออกมา ท่านแสดงผลก็เป็นอาการทั้งนั้นเนี่ยอันผลที่แท้จริงก็คือใจเป็นผู้ครองใจเป็นผู้รู้ผู้เห็นเป็นสมบัติของใจติดอยู่กับใจฉะนั้นเมื่อพูดถึงว่าศาสนาหรือว่าศาสนาธรรมจึงไม่ค่อยซึ้งเพราะเป็นอาการออกมาแล้วไม่ใช่ตัวจริง แต่เมื่อในปฏิบัติเข้าไปโดยลําดับจนปรากฏผลขึ้นแก่ผู้ปฏิบัติเป็นท่านๆน,นั่นแหลจึงจะค่อยปรากฏผลที่ปฏิบัติจากตามศาสนธรรมภายในจิตใจของตปิดศาสนธรรมฝ่ายเหตุก็เปรียบเหมือนเครื่องมือทำงาน ถ้ามีแต่เครื่องมือจะมีมากน้อยเพียงไรก็ตา,ามของเต็มอยู่ในบ้านในเรือนก็ไม่สําเร็จประโยชน์ถ้าผู้เป็นเจ้าของไม่นําเครื่องมือนั้นไปไป,ประกอบไปทํางานตามหน้าที่ของเครื่องมือนั้นที่จะเปิใช้ในกิจการอันใดตามเนะ้ตามความประหลาดของตนเครื่องมือนั้นจึงจะสําเร็จ ทําให้สําเร็จประโยชน์แก่ผู้ทําขึ้นมาเป็นลำหนับเช่นเครื่องมือสร้างบ้านสร้างเรือนอย่างนี้เป็นต้นศาสนาธรรมจะมีแต่คําพูดมีแต่การศึกษาเร,าเรียนจดจำมาเาไว้มากน้อยเพียงไรก็ตามก็เอามาทิ้งไว้ที่จิตใจของเราคือความจําเท่านั้นก็ไม่เกิดผลเกิดประโยชน์อะไรต้องอาศัย การปฏิบัติตามสิ่งที่จำมาแล้วนั้นๆจนเกิดผลขึ้นมาภายในจิตใจของตนนั่นแหลชื่อว่าเป็นผลที่สำเร็จขึ้นมาจากการปฏิบัติธรรมเช่นเดียวกับบ้านเรือนเป็นต้นที่สำเร็จมาจากเครื่องมือที่เราเป็นผู้นำไปใช้ด้วยเหตุนี้เราจึงไม่ควรจะ เอาเครื่องมือที่ได้รับการศึกษาเร้่าเรียนหรืออ่านในหนังสือพุทธศาสนาเล่มใดก็าตามนัดทิ้งไว้กับความจำเฉยๆแล้วถือความจำนั้นเป็นสมบัติของตนโดยมีแต่ชื่อโดยมีแต่เงาให้ปรากฏตัวเลยนั้นไม่ถูกต้องสิ่งที่ถูกที่เหมาะสมอย่างยิ่ง ก็คือการปฏิบัติท่านสอนว่าอย่างไรก็ปฏิบัติตามนั้นเฉพาะอย่างยิ่งสอนให้รักษาจิตใจซึ่งเป็นสิ่งสำคัญเป็นตัวเหตุอันยิ่งใหญ่ภายในตัวของเราเราควรจะระมัดระวังรักษาจิตนี้จิตนี้มีสิ่งสลับซับซ้อนนับไม่ถ้วน เต,ต,ต็มไปหมดภายในดวงใจบรรจุสัญญาอารมณ์ต่างๆไว้เต็มไปหมดจนมองหาดวงใจแท้ไม่ปรากฏมีแต่สิ่งจอมปลอมทั้งนั้นคิดออกมาในแง่ใดก็ตามมีตั้งแต่เรื่องจอมปลอมเมื่อเราได้พิสูจน์ตามหลักจิตตภาวนาแล้วเราจะได้ทราบสิ่งจอมปลอมทั้งหลายที่แสดงออกมาจากใจโดยลําดับลําดับ จนนับไม่ทวนว่าเรื่องอะไรบ้างความเป็นทั้งนี้เพราะอะไรก็เพราะว่าสิ่งที่บรรจุอยู่ภายในจิตใจนั้นมันมีมากการแสดงออกแห่งสิ่งที่บรรจุอยู่ภายในจิตใจนั้นเองไม่มีที่สิ้นสุดคิดได้วันยั่งค่ำคืนยั่งรุ่งตลอดการไม่มีวันเสาร์วันอาทิตย์ไม่มีวันพระวันโกนไม่มีเดือนทีนะเดือนปีนาทีโมไม่มีเอยาบท ที่จิตจะไม่คิดวนแล้วจะคิดเรื่องเหลวไหลหาสาระแก่สารที่ตนจะพึงได้อาศัยให้เป็นความ่่มเย็นภายในจิตใจไม่ค่อยมีทั้งนี้เพราะสิ่งเหล่านี้ออกมาจากสิ่งที่ไม่เป็นประโยชน์ออกมาจากสิ่งที่เป็นพิษเป็นภัยที่ฝังอยู่ภายในจิตใจของเรามีจํานวนมากขนาดที่ว่าคิดทั้งวันทั้งคืนก็ไม่หมดไม่จบ คิดเท่าไรก็สั่งสมผลเข้าไปในที่นั่นอีกมันจะหมดจะสิ้นไปได้อย่างไงเพราะความคิดนี้เป็นความผิดสิ่งที่ไม่เป็นท่านั้นให้เพิ่มตัวขึ้นมาภายในใจิตใจหมุนเยอนกันไปหมุนเยอนกันมาอยู่เช่นนี้จึงไม่มีเวลาจบสิ้นลงได้ถ้าเราจะปล่อยให้เป็นไปต,ตามความคิดความนึกธรรมนาของมันแล้วจะมีแต่ความหมุนเยอนไปเพื่อสั่งสมกียลสขึ้นมากแล้ว สังสมความทุกข์ที่เกิดขึ้นจากความคิดความปรุงนี้มากมายกายกองภายในจิตใจเนี่ยที่หิดหาความสงบหาความร่มเย็นไม่ได้เพราะสิ่งที่ร้อนมีอยู่ภายในใจไปอยู่ที่ไหนจึงร้อนนั่งอยู่ก็ร้อนเดินอยู่ก็ร้อนนอนอยู่ก็ร้อนเว้นแต่ขนาที่หลับไปเท่านั้นในยาบททั้งสี่หรือสถานเที่ใดมีแต่ความร้อนเพราะจิตไม่มีอียาบท เป็นความร้อนอยู่ในหลักธรรมชาติของตนเพราะสิ่งที่ทําให้ร้อนมันมีอยู่ภายในจิตท่านจึงสอนให้ชําระท่านจึงสอนให้ระง,งับท่านจึงสอนให้พิจนาหรือไข้ควรกระแสะของจิตที่คิดออกออกมาแต่และสิ่งไน้อย่างว่าเป็นอย่างไรบ้างแล้วจะได้ก่นกรองความคิดความเห็นนั้นด้วยสติด้วยปัญญาอันเป็นทางตำราบรตามสิ่งเหล่านี้ให้หมดสิ้นลงไปโดยลำดับ นักปราท่านถือกันยิ่งนะักนักปราท่านสงวนจิตใจมากยิ่งกว่าสิ่งใดในโลกในวันคืนหนึ่งหนึ่งเราพอมีเวลาที่จะปฏิบัติต่อตนเองแม้จะมีงานมากเพียงไรก็ตามสำคัญอยู่ที่ความสนใจความใคร่ต่อ การประพฤติปฏิบัติที่จะกำจัดสิ่งไม่ดีออกจากจิตใจเราพอทำได้แม้แต่เราเขียนหนังสือหรือทำงานอะไรอยู่ความคิดที่เคยคิดเคยปรุงทำไมจึงคิดได้ปรุงได้แล้วความคิดที่เป็นอัดเป็นธทำทำไมจะคิดไม่ได้คิดได้ด้วยกันในข้อนี้เราจะเห็นได้อย่างชัดๆั โดยไม่มีความสงสัยอะไรเลยนั้นตอนเมื่อสติปัญญาออกก้าวเดินตามหลักธรรมชาติของตนที่เรียกว่าอัตโนมัติจะอยู่ที่ใดก็ตามสติปัญญาจะทําหน้าที่ปราบปรามกิเลสอยู่ตลอดไม่ว่ายืนไม่ว่าเดินนั่งนอนเว้นเสียสลับเท่านั้นนอกจากนั้นไม่มีว่างที่สติปัญญาจะไม่ทํางานในการปราบกิเลสนี่ เหตุที่จะเป็นเช่นนี้ได้เพราะอะไรก็เพราะความฝึกฝนความอบรมอยู่เสมอสืบต่อเนื่องกันโดยลําดับลํดาาจนกลายเป็นสติที่มีความสืบต่อเนื่องกันเป็นลําดับและปัญญาสืบเนื่องกันเป็นลำดับ,ญญเ,นนดบเช่นเดียวกันมีเรื่องของวัตาจักรที่หมุนเวียนอยู่ภายในจิตใจของเหล่านี้มันหมุนเวียนมานานไม่ทราบว่ากี่กับกี่กันจนกระทั่งพอตัวแล้ว แสดงตัวออกมาโดยอตัตโนมัติคือความคิดความปรุงต่างๆเราไม่ต้องตั้งอกตั้งใจมันคิดมันปรุงขึ้นมาได้หมดเรื่องอดีตจากกี่วันกี่ปีกี่เดือนในกระทบรูปเสียงกลิน่นรสเครื่องสัมผัสต่ตางๆดีชั่วนำมารุ่นมาคิดมา,มาวุ่นมาวาอยู่ภายในจิตใจของตนทั้งๆท,งท,งท,งที่บางครั้งเราก็ คิดหนาละอาใจไม่อยากให้มันคิดแต่มันก็ยังคิดได้คิดอยู่ตลอดเวลานี่เพราะความเคยชินของธรรมชาตินี้จะบังคับให้คิดหรือไม่ก็ตามเป็นความเคยชินแล้วจ้อมคิดได้ธรรมดาธรรมดาเราจะทําการงานอะไรอยู่ยังไงก็ตามความคิดนี้เป็นไปได้ตามธรรมชาติทั้งมมนเพราะความเคยตัวจนกลายเป็นความเคยชินเป็นอัตโนมัติขึ้นมาในทาง ในทางนี้ทีนี้สติปัญญาของเราเบื้องต้นก็ล้มลุกคุกครามจนเกิดความอิจนาละอาใจก็มีในบางครั้งแม้จะไม่มากก็พอจับความรู้สึกของตนได้ไม่ว่าท่านผู้ใดแม้แต่ท่านผู้สําเร็จสิ่งเสร็จไปนังพระพุทธเจ้าลูกสาวพระสาวกท่านเมื่อกิเลสยังมีอยู่ภายในาจิตใจแล้วย่อมจะมีทางคิดอิจนาละอาใจในบางครั้งได้เช่นเดียวกับเราทั้งหลายนี่แหละ เป็นแต่เพียงว่าท่านคิดไปชั่วการแล้วกระงับกันได้หรือดับกันลงได้ไม่นานเมื่อเราได้พยายามอยู่โดยสม่ำเสมอมากน้อยตามกำลังความสามารถของตนด้วยการอบรมด้วยการพยายามรักษาจิตจิตเมื่อได้รับการอบรมได้รับการ รักษาดูแลอยู่เสมอย่อมจะปลอดภัยไปเรื่อยแม้จะมีสิ่งมาก,กระทบกระเทือนพติสตังก็พอมีขึ้นเช่นบางบางครั้งที่เกิดความไม่พอใจในเรื่องอะไรหรือในบุคคลใดแต่ก่อนเราไม่ทราบเราถือความโมโหโทโสความไม่พอใจนั้นเป็นเป็นเราอย่างเต็มตัวถ้าไม่ได้โมหโหเต็มที่เหมือนกับว่าเรานี่ขาดไป าะด้โมโหโทโศกโกรธแค้นในเขาวันยังคำนั่นแหละคือเราเป็นเราทั้งคนวันนั้นเราเป็นเราทั้งคนเราไม่ทราบว่าเป็นกิเลสทั้งตัวี่ต่อเมื่อเราได้มารับการอบรมด้วยสติให้ทราบว่าสิ่งนั้นชั่วสิ่งนี้ดีไปโดยลำดับแล้วพอเกิดความไม่สบายใจขึ้นมาหรือหงุดหงิขดขึ้นมาโกรธขึ้นมาใน เกี่ยวกับเรื่องใดหรือบุคคลใดก็าตามจะเป็นการตะเทือนจิตใจให้สติรับทราบทันทีว่าอ๋อนี่เราโกรธได้อย่างไรแม้จะระงับดับมันยังไม่ได้ในขณะนั่งก็าตามสติเราก็ยังมีว่านี่เราโกรธแสดงว่าเรานี่ไม่ชอบความโกรธแต่เพราะกําลังของความโกรธมันเคยตัวม,มันรวดเร็วยิ่งกว่าเรามันก็แสดงตัวขึ้นมาได้ทั้งๆท,ที่รู้รู้อยู่ด้วยสตินี่ นี่มันผิดกันอย่างนี้คนที่ได้รับการอบรมกับไมไ่รับการอบรมผู้ไมไ่รับการอบรมเลยนั่นถือความโลภความโกรธความหลงเป็นตัวทั้งตัวเต็มร้อยเปอร์เซนวันไหนได้โลภวันไหนได้โกรธได้หลงลืมตัวไปวันยั่งค่แล้วันนั้นเป็นคนทั้งคนเต็มตัวเป็นคนน้อยเปอร์เซ็นต์ไม่บกพร่องในส่วนใดเป็นเราทั้งคนทีเดียวเป็นเจ้าอํานาจวาสนาเพราะ ได้โกรธให้เขาเป็นต้นนี่ีคือผู้ไม่ได้อบรมความรู้สึกเป็นเช่นนั้นแต่เมื่อได้รับการอบรมแล้วคาที่ว่าเป็นคนทั้งคนเพราะความโลภความกวดความหลงแสดงตัวขึ้นมานั้นกลับเห็นมาเป็นความผิดของตัวแม้จะระงรับไม่ได้นะกาะนั้นก็ยังทราบได้อย่างชัดๆว่านี่เราผิดไปเราเถือไป ี่เราผิดไปแล้วพยายามแก้ไขไม่ได้ในขณะนั้นก็ได้ในวาระต่อไปจนได้แม้จะยังไม่ได้ในขณะนั้นหรือวาระต่อไปยังไม่ได้นานไปกว่านั้นจนกระทั่งมันระง,งับลงไปด้วยการพยายามหลายครั้งลหลายผลแม้เะนนั้นเราก็ยังได้เห็นโทษของตัวไม่น่าเลยไปโกรธเขาทำไมไปเครียดให้เขาทำไมเรื่องเช่นนั้นคนเช่นนั้น เราพยายามหาความดีความโกรธไม่ใช่เป็นของดีเขาโกรธให้เราโมโหโทโสให้เราเรายังไม่พอใจเหตุใดเราจึงแสดงความไม่พอใจซึ่งเป็นสิ่งที่ใครไม่ปรารถนาเลยนี้ต่อเขาได้เ่านี่แสดงว่าเราก็ผึกมากมายรู้สึกเสียใจตนเองนักนี่คือผู้อบรมธรรมะเป็นอย่างนี้เห็นโทษในสิ่งที่เป็นโทษจริงเห็นคุณในสิ่งที่เป็นคุณไม่ได้เห็นคุณในสิ่งที่เป็นโทษ เหมือนน้งว่าที่ว่าโกรธเขาแล้วว่าตัวเป็นคนเต็มคนน,นี้พอได้อบรมไปอบรมไปนานๆสติสตังค่อยดีปัญญาค่อยรว่เร็วขึ้นโดยลําดับสิ่งเหล่านี้ก็ไม่ค่อยจะมากระทบคือไม่ค่อยจะเกิดความกระทบภายในจิตใจของตนแม้สิ่งภายนอกจะเข้ามาสัมผัสหรือเขาพูดกระแทกแดกตันอะไรก็ตามเราจะพอมีสติยับยัง้ง รู้เรื่องรู้ราวของเรื่องนั้นกับเรื่องเราที่จะออกรับกันหรือจะออกโดนกันบ้างชนกันบ้างอ่ะกระทบกระเทือนกันนั่นเองกับเขาได้พอสมควรและมีความละเอียดเข้าไปโดยลึกจนกระทั่งพอแสดงความมุนหนิดขึ้นมาไม่ภายในใจรู้ทันทีว่าความมุนหนิดนี้คือตัวโทษซึ่งเกิดขึ้นแล้วกับเราเวลานี้่ เมื่อเห็นสิ่งเหล่านี้ว่าเป็นโทษโด้วยโดยความเป็นโทษของมันแล้วย่อมชื่อเป็นผู้เห็นชอบแล้วพยายามละจนได้ต่อไปสิ่งเหล่านี้ก็ไม่ปรากฏขึ้นมาแก่เราได้อย่างง่ายดายแล้วค่อยหมดไปหมดไปนี่แหละจิตค่อยสะอาดไปด้วยวิธีการชำระการรักษาการระวัดระวังอย่างนี้โดยลำดับลาดับนี่แหละคือจิตมีเจ้าของ ือมีสติปัญญาคอยระมัดระวังสติปัญญาเป็นเรื่องของธรรมเมื่อมีอยู่ในจุดใดงานใดงานนั้นย่อมเป็นชิ้นเป็นอันไม่ค่อยผิดค่อยพลาดนอกจากเป็นสิ่งที่เหลือวิสัยของสติปัญญาจริงๆถ้าอยู่ในวงของสติปัญญาตัวแล้วไม่ควลาเพราะนาํามาใช้อยู่เสมอคนที่ไม่มีสติไม่มีปัญญานั้นย่อมจะพลาดไปเรื่อยๆไม่ว่าอะไรจนเป็นความเคยชิน ยังเท่านี้ก็พอจะทราบความเคยชินของการรักษาใจเราด้วยการอบรมมีอะไรมากระทบกระเทือนในระยะนี้เราทราบได้ง่ายกว่าระยะที่เรายังไม่เคยอบรมเลยจนกระทั่งสติปัญญามีภูมิที่จะออกทำหน้าที่การงานโดยลำพังตัวเองได้ซึ่งไม่ต้องบังคับบัญ,บญชาใดๆด้วยแล้ว นั่นยิ่งมีความคล่องแคล่วแก้วกล้าต่อสิ่งทั้งหลายที่เข้ามาเกี่ยวข้องทงั้งๆที่สิ่งเหล่านั้นก็เป็นต้นเหตุอันหนึ่งที่จะให้กิเลสเกิดขึ้นภายในจิตใจของเราแต่มันก็เกิดขึ้นไม่ได้เพราะจิตใจมีสติปัญญาครอบหรือรักษาอยู่ตลอดเวลาและหมุนตัวเพื่อแก้เพื่อไขเพื่อถอดเพื่อถอนสิ่งภายในที่มีอยู่แล้วให้หมดสิ้นไปเดิมดับและพยายามกำจัดสิ่งภายนอกที่เข้ามาเกี่ยวข้องด้วยสติปัญญา รอบด้านเนี่ยท่านเรียกว่าท่านรบกับข้าศึกทั้งกลางวันกลางคืนเมื่อมีกำลังสามารถโดยอัตโนมัติแล้วอยู่ที่ไหนก็เป็นความเพียรทั้งนั้นถอดถอนจิเลสหรือฆ่าฟันหันแหลกกิเลสแหลกไปหมดไม่ว่าจะนั่งจะดืนจะเดินจะนอนมีแต่ท่าฆ่ากิเลสหาหลุดลอยไปจากใจเรื่อยๆแล้วกิเลส มันจะมีมาจากไหนเมื่อมีแต่การทำลายไม่มีการส่งเสริมก็หมดไปหมดไปผลสุดท้ายก็เป็นใจอิสระเต็มตัวคำว่าอิสระนี้ได้แก่ความไม่อยู่ในบังคับบัญชาของสิ่งใดขึ้นชื่อว่าสมมติในโลกทั้งสามนี้เป็นอิสระโดยหลักธรรมชาติของตนคือเป็นจิตล้วนล้วน ไม่มีอะไรเข้าแทรกถึงเลยมีผลที่เกิดขึ้นมาจากการตะเกียกตะกายล้มลุกคลุกคลานมาตั้งแต่เบื้องตน้นจนกระทั่งถึงจุดนี้วนแน่แต่เกิดจากการอบรมทั้งนั้นทุกก็อยอมรับสุกขก็อยอมรับเราเดินทางจะให้สม่ำเสมอไปโดยถ่ายเดียวไม่ได้แม้แต่ทางลาดยางก็ยังสูงสั่ต่ำ,ำ,ำตาม,ตามเนินตามที่ลุ่มที่ดอน การปฏิบัติธรรมก็ย่อมมีที่สูงที่ต่ำมีลำบากมีสะดวกสบายเช่นเดียวกันแต่ทางอยู่ที่ตรงนี้เราจะแยกแยะเดินลัดตัดไปที่อื่นเป็นไปไม่ได้ต้องไปตรงแนวที่ตรงนี้จะยากลำบากต้องผ่านที่ตรงนี้มัชชิมาตรงไหนเดินตามมัชจิมามัชจิมาพาขึ้นขึ้นพาลงลงอ้าวกิเลสพาขึ้นขึ้นไล่กิเลสตามกิเลส กิเลสพาลงเหวลงบอดตามขุดตามค้นตามฟาดฟันพันแหลกอ้าวกิเลสลงไหนตามฟันกิเลสนะเพราะเหตุอะไรเพราะกิเลสเป็นของที่ลุ่มลุ่มดอนดอนตัวสูงสูงต่ำต่ำลุ่มลุ่มดอนดอนแต่มันอยู่บนหัวใจขดเมื่อสติปัญญาผิดขึ้นมาพอแก่การแก้ไขหรือพอแก่การติดตามปราบตามกันได้แล้ว กิเลสเคลื่อนที่ไปไหนปัญญาเคลื่อนไปด้วยอา้าวขึ้นสูงสูงด้วยลงต่ำต่ำด้วยเอาจนกิเลสตายไม่มีอะไรเหลือพันในใจและปัญญาถึงจะปล่อยปล่อยมือปล่อยมือเป็นลําดับลำดับตัวไหนตายปล่อยไว้ตัไวตไหนไม่ตายตามห้าตามพันจนแหลกไปหมดนั่นนักรบของพระพุทธทเจ้าพุทธสาวกท่านเป็นอย่างนั้นเราก็เป็นพุทธสาวกคนหนึ่งเป็นลูกศิทักถาคตด้วยความเป็นพุทธบริษัท อุบาสกอุบาสิกาจะได้แก่ใครอุบาสกอุบาสิากาครั้งนั้นกับครั้งนี้เป็นคนเหมือนกันรับพระอวาธรรมสั่งสอนจากพระพุทธเจ้าคือศาสนธรรมของพระองค์เช่นเดียวกันนำมาแก้ไขดัดแปลงหรือปราบปรามกิเลสซึ่งเป็นประเภทเดียวกันกับขั้งคุธการที่มีอยู่แต่ข้งโน้นให้หมดสิ้นปรจากใจกิเลสข้งโน้นกับข้งนี้กลัวทำด้วยกัน ทำครั้งนี้กับทำครั้งโน้นมีอำนาจที่จะปราบตามกิเลสได้ด้วยกันจึงไม่มีะายผิดกันนอกจากว่ากิเลสมันจะหาอุบายหรือคนอุบายต่างๆหลอกเราให้หลงเชื่อตามมันแล้วก็เห็นธรรมเป็นกิเลสไปเท่านั้นถ้าเห็นธรรมเป็นเห็นเห็นธรรมกิเลสหรือหรือเห็นกิเลสเป็นธรรมถ้าเห็นกิเลสเป็นธรรมแล้วเราก็ไม่รู้สึกตัว ต่อยให้มันกล่อมทั้งวันทั้งคืนเดินเดินดน,นั่งนอนกล่อมเรืเ่อยๆผลที่มันป้อนออกมาให้เราก็มีแต่ความทุกข์ความไม่สบายกายไม่สบายใจบน่นพอเป็นทางระบายออกแห่งทุกข์ความจริงความบ่นไม่ใช่ทางระบายทุกข์เนี่ยถ้าว่าการบน่นว่าทุกข์เป็นการระบายทุกข์ใครทั้งโลกบ่นได้เดีวยวกันเพราะปากมีนี่พูดได้เรื่องอื่นบ่นให้ทุกข์ทำไมจะบ่นไม่ได้ถ้ามันที่เหลือมันกลัวด้วยการบน่น มันคิปหายไปหมดแล้วแต่กิเลสไม่หลุดรอยแต่เพราะความบน่นนอกจากการปฏิบัติกำจัดมันด้วยกําลังฝีมือของเรานี้เท่านั้นกิเลสถึงแกตัวกําจัดลงที่ตรงนี้สุขอะไรก็ไม่เท่าสุขใจสุขใจสุขสวัสดีไหมวะปีใหม่ปีเกา่า ถูกในโลกสวัสดีปีใหม่พอปีเก่ามาแล้วทูกทั้งงในปีใหม่ก็ทุกหักตั้งความหวังไว้ปีใหม่จะมีความถุกอย่างนู้นอย่างนี้คาดกันไปยุ่งเลยไปหมดถึงวันปีใหม่แนละ้วโอ้ส่งสอกระสอยยุ่งหมดสอกระสอก็มีตัวหนังสือตัวใจไม่ส่อก็ะถอยไม่สอกระถอยส่งความทุกนี่ มันอยู่ภายในนี่เอาสอกระสอตรงนี้นะจะไปสอกระสอวันนั้นปีนี้ยุ่งไปจะไปหาเกาเดี๋ยวมันถลอกหมดไม่คันเอาเกาตรงมันคันเนี่ยมันทุกอยู่ที่ตรงไหนคันอยู่ที่ตรงนั้นเกากันลงที่ตรงนั้นแก้ตรงนี้ตรงที่ตรงนั้นสอกอสอจะมีอยู่ที่ตรงนั้นเนี่ยเกิดขึ้นที่นั่นมีเป็นสอกรสอทำพุทธศาสนาเป็นความที่ถูกต้องที่โลกเขาทํานั้นก็ไม่ได้ผิด แต่เราแยกอน,นั้นมาเพื่อสอนเราคือโอปนันอิโกเราไม่ทำมิติเตียนโลกเขาที่ทํามาเป็นประเพณีนยิยมจิตใจมีความรุ่นเริงมันเทิงไปะในแง่ใดซึ่งไม่ผิดจากคฎหมายบ้านเมืองก็เป็นความดีโลกมีอย่างนั้นไม่ว่าโลกไหนๆก็มีความรุ่นเริงมันเทิงมีความหวังมุ่ยกันแต่ถ้าจะพิจารณาลึกคิดไป็นแง่เดียวท่านั้นก็ไม่เกิดประโยชน์ย้อนหน้าย้อนหลัง มีการอธิบายถึงเรื่องสปสนั้นย้อนเข้ามาในเราก็เพื่อจะเห็นสปสภายในสปสภายนอกอืสปสภายในก็ได้แจทสงความสุขให้แจ่ใจด้วยการประพฤติปฏิบัติการจัดสิ่งที่มัวหมองหรือรบกวนจิตใจนั้นให้ห่างไปโดยลํหนักมีความสุขแทรกขึ้นมาได้โดยหนับจนความสุขเกิดขึ้นภายในจิตใจเป็นสปสขึ้นภายในจิตใจ อยู่ที่ไหนก็สบายปีใหม่ปีเก่าสบายเดือนใหม่เดือนเก่าสบายทั้งนั้นเพราะทุกหมดไปจากใจแล้วจะไม่สบายยังไงคนเราที่เป็นทุกข์ก็เพราะทุกข์มันมีเป็นเจ้าเรือนอยู่ภายในใจเมื่อทุกหมดไปสุขก็เป็นเจ้าเรือนเหนือเท่านั้นเองนี่เป็นจุดสําคัญการแสดงธรรมก็เห็นมาสงวรวันนี้เอาละยอดของ